สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะแนะนำเพื่อนๆให้รู้จักเกมที่จะเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับ ในต้นปีหน้านะครับ เป็นเกมที่สีสันสวยงามและก็น่าสนใจมากเลยทีเดียวครับ ชื่อเกมว่า Farm Me นะครับ เกม Farm Me เป็นเกม NFT ที่ จะเกิดมาให้เราได้ เล่นกันนะครับ แล้วก็สร้างรายได้จากเกมนี้กันนะครับ ไปดูนะครับว่า เมื่อเกิดเปิดขึ้นมาแล้วเกมนี้จะมีให้เราเล่นที่ไหนบ้าง ก็จะสามารถเล่นได้บนมือถือระบบ Android iOS หรือว่าเป็นดูเล่นบนเว็บไซต์นะครับบนคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ กิจกรรมในเกมมีอะไรกันบ้างนะครับเป็นเกมฟาร์ม เพราะฉะนั้นแน่นอนครับ ก็จะมีฟาร์ม ถ้ามีฟาร์มพืชนะฟาร์มพืชเพาะพืชชนิดต่างๆนะครับ เก็บผลผลิตสร้างรายได้กัน รวมถึงฟาร์มปศุสัตว์นะครับที่มีสัตว์ให้เราได้เลี้ยงเยอะแยะหลายอย่างนะครับ แล้วก็นำผลผลิตของสัตว์ไปจำหน่ายได้นะครับ มีสูตรอาหาร มีการปรับปรุงอาหารนะครับ เรียกว่าสามารถที่จะ ทำอาหารขึ้นมา ในเกมนี้ได้ด้วย รวมถึงสามารถที่จะ จ้างคนมานะเป็นคนงานได้นะครับ เรียกว่าทำเองก็ได้ หรือจะจ้างคนงานมาก็ได้นะครับ ในนี้ก็จะมีทั้งสัตว์เลี้ยงนะครับนะสัตว์เลี้ยงแล้วก็ผลผลิตจากสัตว์นะครับ มีฮีโร่ต่างๆ มี Marketplace หรือว่าแหล่งที่สำหรับแลกเปลี่ยนซื้อขายนะครับ แล้วก็มี สูตรนะเครื่องมือเครื่องไม้ต่างๆ เพียบนะครับเรียกว่าอาวุธยุทโธปกรณ์หลากหลายเลยทีเดียวนะครับ เราสามารถมีรายได้จากในฟาร์มได้อย่างไรนะครับ ก็สามารถที่จะมีรายได้จากการซื้อขายแลกเปลี่ยน สินทรัพย์ NFT นะครับนะแล้วก็การ stake หรือว่าการเอา เหรียญมา ล็อกไว้เพื่อรับ รางวัลนะครับ แล้วก็ จากการจ้างและก็การทำงานบนที่ดินหรือให้คนอื่นเขาเช่านะครับ นะ มีช่องทางทำรายได้เยอะทั้งมี หวยมีการเข้าร่วมกิจกรรมของเกม มีส่วนสนับสนุนส่วนชุมชนนะครับ แล้วก็รางวัลจากการทำภารกิจประจำวันให้สำเร็จนะเรียกว่า มีช่องทางสร้างรายได้หลากหลายเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เราไปดูนะครับนี่ก็ฮีโร่ในเกมมีอะไรบ้างก็มีชาวนานะครับ ชาวนาก็มี เกษตรกรที่ปลูกพืชไร่นะครับ มีหลายคนด้วยนะครับ หลายแบบด้วยนะครับเนี่ย อันนี้ก็มีเนี่ยตัวแทนนะเป็น ฮีโร่ที่สามารถมีทักษะต่างๆหลายอย่างนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะซื้อ หรือขายฮีโร่เหล่านี้ได้นะครับ มี การหลายแบบทั้งตำรวจนะครับเนี่ยทั้ง นักรบเนี่ยที่แข็งแกร่งมากขึ้นนะครับ รวมถึงกองกำลังพิเศษนะครับ เราสามารถที่จะซื้อเอาไว้ ได้นะครับ แล้วก็ขายได้นะครับ นี่ซูเปอร์ฮีโร่นะครับ นะ สำหรับฟาร์มก็มีอยู่ หลายแบบนะครับ เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะเอาฟาร์มที่มีรูปพื้นที่ยังไงนะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกก่อนที่จะเข้าไปสร้างฟาร์มได้นะครับ สัตว์เลี้ยงก็มีหลายตัวหลายประเภททั้งสุนัขนะครับน่ารักทั้งนั้นเลยค้างคาวนก แล้วก็เนี่ยครับ โอ้โหหน้าตาน่ารักทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ ในส่วนของนี่ครับ ส่วนของ อาวุธก็มีหลากหลายนะให้เราได้เลือกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเขาคงจะออกมาให้เราได้ดูนะครับ สำหรับในเกมนี้จะมีโทเค็นนะครับหรือเหรียญนะครับ ให้ทั้งหมด มีทั้งหมด 1,100 ล้านเหรียญนะครับ แล้วก็มีการแบ่งสัดส่วนออกมาที่ชัดเจนว่าจะเอาไปทำอะไรกันบ้างนะครับ นะ ตามนี้เลยนะครับแต่ว่าจะเอาเหรียญไปทำอะไรทำประโยชน์ด้านใดกันบ้างนะครับ ทีนี้ในโรดแมปของเขาหรือว่าแผนงานเขาก็จะมีเริ่มมาตั้งแต่เดือน มิถุนายน 2021 แล้วนะครับ โครงการนี้นะครับ แล้วก็มีการออกแบบพัฒนาสร้างเว็บไซต์ เปิดเว็บไซต์ขึ้นมาเมื่อเดือน 11 ก็คือเดือนพฤศจิกายนนะครับ เดือน 12 ก็จะเริ่มมีตลาด NFT มี เกมมาให้เราได้ลองเล่นนะครับ และเกมจะเปิดให้เล่นในเวอร์ชั่นที่ 1 นะครับ เดือน มกราคม 2022 นี้นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเข้ามาเล่นมาสร้างชุมชน แล้วก็มาทำฟาร์มรวมถึงการ stake ต่างๆ ได้ด้วยนะครับ เดือนกุมภาก็จะปล่อยเวอร์ชัน2 ออกมานะครับ แล้วก็ไปถึงโน่นเดือน 6 เลยนะครับ ก็จะมีพัฒนาแล้วก็มี chain เกี่ยวกับ NFT แล้วก็ มีเกมบล็อกเชนเกมอะไรพวกนี้มากมายนะครับว่าครบวงจรเลยกระทั่งไปถึงโน่นนะครับ ไปถึงโน่นนะครับ AR VR Metaverse ต่อไปกันเลยทีเดียวครับ สำหรับทีมงานหลักในการพัฒนาเกมนี้นะครับ เท่าที่ดูชื่อนี่ก็จะเป็นทีมงานจากประเทศเวียดนามนะครับ CEO ก็คือคุณเหงียนกวางเวียดนะครับ แล้วก็มีทีมงานที่เปิดหน้ากันมาเลยนะครับ เป็นหน้าจริงๆเลยว่าเป็นใครกันบ้างนะครับนะ โดยทั้งหมดนี้ก็มีที่ปรึกษาก็คือคุณ ไรรีทรานนะครับ เป็นที่ปรึกษานะครับนะ อันนี้ก็คือ เรื่องราวของเกม Faem Me นะครับ ซึ่งจะเปิดตัวให้เราได้เล่นกันในเดือน มกราคมปี 2022 นะครับ แต่ก่อนหน้านี้ก็ติดตาม ความคืบหน้ากันไปต่อเนื่องอาจจะมีอะไรดีๆที่เราจะได้รับสิทธิประโยชน์พิเศษสำหรับคนที่รู้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามอย่าลืมกด ติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดการอัพคลิปใหม่ๆและก็เป็นกำลังใจให้กับ ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับจาก PAY4YOU Online Business School นะครับ สวัสดีครับ